นายอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคล นำคณะสมาชิกสถาบันธนาคารออมสินโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ศึกษาดูงานแนวทางการดำเนินธุรกิจธนาคารในยุคดิจิทัล ณ สถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจ สอง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ดับเบิลยู เอส บี ไอ Innovation Workshop โดยมีคณะผู้บริหารธนาคารออมสิน หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ และสมาชิกสถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจ สอง ให้การต้อนรับ สำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้ เพื่อให้คณะธนาคารออมสินโลก ได้เห็นถึงการเสริมสร้างให้สถาบันการเงินชุมชน ทำหน้าที่เชื่อมโยงธุรกรรมการเงินระหว่างองค์กรการเงินชุมชนกับธนาคารออมสิน เพื่อเพิ่มช่องทางทางการเงินให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้เข้าถึงบริการทางการเงินอย่างรวดเร็วและปลอดภัย อีกทั้งยังเสริมสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้กับคนในชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ทำให้ห่างไกลจากหนี้นอกระบบ
สถาบันการเงินปากเกร็ดร่วมใจสองเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีมากที่ทางธนาคารออมสินทั่วโลกได้เข้ามาชม แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในประเทศของเขา ซึ่งคล้ายๆกับที่ธนาคารออมสินได้ทำในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ทำให้การศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับเป็นประโยชน์มากจากการที่มีการสัมมนาและเวิร์กช็อปกันเมื่อวานนะครับแล้วก็มาดูของจริง
ตลอดเวลา สิบ ปี ปีนี้เป็นปีที่ สิบ แล้วนะครับ ที่ธนาคารออมสินเข้ามาพัฒนาตรงนี้ ผมก็ยังยืนยันในคำเดิมว่าวันนี้ธนาคารออมสินเป็นธนาคารของประชาชนทุกคน
จากนั้น คณะธนาคารออมสินโลก ได้เดินทางไปเยี่ยมชมบูธบริการทางการเงินยุคดิจิทัลของธนาคารออมสิน ในงาน Money Expo สองพันสิบเจ็ด ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ออมสินเพื่อประชาชน